พุทธวัจนะผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผูใ้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้ดใดแลเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผูใ้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมอานนท์ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าธรรมะวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วพวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้อานนท์พวกเธออยากคิดอย่างนั้น อานอนนธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมะวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราบทสวดอาณาปานาสติหมวดกายานุปัสสนาภิกษุทั้งหลายอาณาปานาสติอันบุคลเจริญแล้วอย่างไรทําให้มากแล้วอย่างไรจึงทําสติปัฏฐานทั้ง4ให้บริบูรณ์ได้ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดภิกษุเม okay. ื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็ร um ู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้นย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าย่อมทําการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกย่อมทาการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทํากายสังขารให้ลำงับหายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจออกภิกษุทั้งหลายสมัยนั้นภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปัตัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนตสในโลกออกเสียได้ภิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายภิกษุทั้งหลายเพราะเห็นนั้นในเรื่องนี้พิกษุนนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเล็มีสัมปชชญญะมีสตินำอภิชาวและโรมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้นบทสวดปฏิจจสมุปาทอิทะพิกเวอริยะสาวโกปฏิจจสมุปาธรรเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิกโรติภิกษุทั้งหลายอริยะสาวกในธรรมวินัยนี้ย่ำกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปาทนั่นเทียวดังนี้ว่า มัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสุปาทาอีทางอุปจติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะที่ทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชาปัตยาสังขาราเพราะมีอวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจยานามะรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามะรูปะปัจญาศลายตนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจญาผัสโสเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจญาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจญาตันหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตันหา ตัณหาปัตยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปันจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัตญาพระโวเพราะมีอุปาทานเป็นปันจจัยจึงมีภพภวะป,ปัจญาชาติเพราะมีภพเป็นปันจจัยจึงมีชาติชาติปัจญาชะรามรณงโศกปริเทวะทุกขโทมณัสุปายาสาะสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปันจจัยชรามรณะโศกปริเทวะทุกขโทมณัสุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตสสะเกวะรัสสะทุกขังขัดทัสสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชายะตะเววะอเศเสสะวิราคัตนิโรธาสังขาระนิโรโทเพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธานามรูปะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาผัสสนิโรโธเพราะมีความดับแห่งสลายยตนะจึงมีความดับแห่งผัสสนิโรธาเวทนานิโรโธเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตันหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งตัณหา tava, จึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานนิโรธาภาะวนิโรโทเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะวะนิโรธาชาตินิโรโทเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชักรามรนังโศกกะลิเทวทุกขโทมาน,นุปายาศทั้งหลาย สโสกะปริเทวะทุกขโทมานะสุปายาสานิรุชนติเพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแหลชลามรณะสโสกะปริเทวะทุกขโทมานะสุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้นเอวะเมตสสะเกวะละสะทุกขังขัดทัสสะสมุทโยทุกขังขัดทัสสะนิโรโธโหตีติความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้พุทธวจนะสาธุสาธุสาธุคระบผม